โอ้โห Xpander Hybrid สีขาวแต่งแค่นี้ใส่ rack หลังคาก็สวยแล้วเนี่ย เซลล์ไปไหนครับเนี่ย
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
มาแล้วครับผมนี่
โอ้โห ดีดมาเลยเชียว
บอกเลยครับผมว่าคันนี้ลูกค้าผมเองนะครับ
เฮ้ย
คันนี้เป็นของพี่โปรและพี่เวิร์แน่นอนนะครับผมนี่คือ มิตซู JMC นะครับผมอ่ะมาชมกันดีกว่าครับผมคันนี้นะครับแต่ง clean clean เรียบง่ายนะครับ ไม่ได้ใส่สเกิร์ตแต่ว่าเสริมด้วยออปชั่น rack หลังคาแคลรี่บอย โอ้โห แนวนี้กำลังมานะครับผมใครสนใจบอกพวกเรามิตซู JMC ได้เลย มาชมครับว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง มาเลยครับผมเริ่มจากด้านหน้านะครับ โลโก้ฝากระโปรงด้านหน้ารถนี่ครับเราเลือกเป็นสีดำเงา เพื่อคุมโทนแนวคันนี้บอกเลยว่าแต่งคุมโทนมาเลยนะครับกระจังหน้าเป็นสีดำนะครับผมและตรงนี้ออปชั่นสำหรับคนรักความปลอดภัยก็คือกล้อง 360 องศานะครับผมติดตั้งในตำแหน่งนี้นะครับอันนี้ก็
นี่คือกล้องด้านหน้า
ใช่ก็จะเป็นกล้องของด้านหน้านะครับผมส่วนด้านข้างเราจะติดตั้งตรงนี้ นี่ แล้วก็มีหูกระจกสองข้างเพิ่มเติมเข้าไปนะครับผมก็จะสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ตลอดการเดินทางได้เลย เบ้ามือเราเลือกเป็นสี ดำเงานะครับผมรับกับตัวอักษรด้านหน้าคิ้วกันศาสตร์จัดมาให้เรียบร้อยนะครับที่สำคัญฟิล์มเราเป็นฟิล์มเซรามิก แท้ยี่ห้อ Ultimate Nano รับประกันให้ 10 ปีเต็มคือไฮไลท์ของเราคือตัวเนื้อฟิล์มนะครับผม มาต่อกันตรงนี้ดีกว่า หลายคันเหลือเกิน rack หลังคาแคลรี่บอยของแท้นะครับผมนี่ขนาด 1.6 เมตร ใหญ่สุดกว้างสุดบรรทุกของได้มากขึ้นนะครับผมก็จะช่วยในเรื่องของการบรรทุกของเวลาที่ไปเที่ยวกันทั้งครอบครัวเนาะนั่งครบกัน 7 คนก็จะมีพื้นที่ในการวางของน้อยแล้วก็ turn ขึ้นไปด้านบนเลยสิจ๊ะ มาชมที่ด้านท้ายกันบ้างสำหรับไฟท้ายรถคันนี้นะผมบอกเลยว่านี่เป็นเอกลักษณ์ signature ของ Xpander Cross จริงๆนะครับผมก็จะเป็นรูปนี่ T shape T shape นะครับแบบนี้ ด้านท้ายนะครับติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของระบบความปลอดภัย
คืออะไรครับ
เซ็นเซอร์ถอย 4 จวด
โอ้โห
นี่จวดที่ 1 จวดที่ 2 จวดที่ 3 และจวดที่ 4 ที่อยู่ตรงมุมนะครับผมเซ็นเซอร์นี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการแจ้งเตือนขณะที่ลูกค้าถอยเข้าช่องจอดนะครับผมมีทั้งเสียงและที่สำคัญของ มิตซู JMC มีจอกะระยะด้านหน้าให้ด้วยนะครับผมเพื่อรู้ว่า หลังรถเราเนี่ยอยู่ห่างจากวัตถุหรือกำแพงใกล้ไกลขนาดไหนนั่นเอง ชมภายในกันดีกว่า ปั๊ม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 ฟึบนี่ประตูท้ายนะครับผมนี่คือประตูท้ายของเดิมแบบไฮดรอลิกนะครับผมหลายคนถามมาเยอะมากครับผมกับประตูท้ายของเดิมของเขาและเทคนิค
เฮ้ย อ่าฮะ
วันนี้ผมจะมาบอกให้ฟังเทคนิคของเขาเนี่ยคือ กดปุ่มนะครับกดปุ่มเปิดปุ๊บและเอานิ้วดันขึ้นปั๊บอย่างนี้
ปล่อยได้เลย
ปล่อยได้เลยนี่เห็นไหมเขาจะค่อยๆขึ้นอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็วิธีการปิดจกเข้าไปปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ท่านี้ต้องเป็นท่านี้นะครับผมเราก็สามารถเปิดปิดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะ
เออ
มาดูที่ภายในกันดีกว่า ภายในโอ้โห น้องหมีน้องหมีนี่ก็คือเป็นไอเทมพิเศษนะครับที่อยู่นอกเหนือของแถมที่เราส่งให้
อันนี้เรียกว่าของขวัญเลยใช่ไหม
เขาเรียกว่า Extra ของขวัญนะครับกับลูกค้าที่เลือกเรา มิตซู JMC ได้ดูแลนะครับผม ด้านท้ายปูด้วยพรมนะครับผมนี่ด้านท้ายจะมีนี้ด้วยนะสำหรับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นดำได้ดำก็จะเน้นดำไปทั้งคันเลยเป็นไง สวยเลยสิโธ่
สวยครับดำยันคนขายเลยครับ
มาชมกันที่ด้านในรถกันบ้าง นี่สำหรับ พรมปูพื้นด้านหน้านะครับอันนี้เป็น 6D พร้อมไวนิลดักฝุ่น หรือว่าเราเรียกว่า 7D ก็ได้นะเพราะว่า
อ่า
มันก็เข้ารูปอยู่แล้ว
เพราะว่ามีตัวนี้เลยเรียกว่าเจ็ด
ด้านข้างนะครับเรามีสครับเพจกันรอยแบบ 2 ชั้นตรงรุ่น Xpander Cross นี่ไอเทมใหม่เรามาแล้วนะฮะ
ครับ
และสำหรับภายในนะครับผมมีกล้อง 360 แล้วเราพลาดไม่ได้เลยกับไอเทมที่เขามาคู่กันนะครับผม
คืออะไรครับ
จอหน้า Android นะครับผมนี่เห็นไหมเราสามารถเปิดดูหนังแบบนี้ได้เลยแล้วเราขับรถไปครับผมดูไปปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
นะยังไงยังไง ขับรถไปดูไปยังไง
ดูไม่ได้
อ๋อ
ถ้าขับรถอย่าดูนะครับผมไอเทมนี้เอาไว้ให้กับคนที่เรารักหรือว่าคนที่นั่งข้างๆดูนะครับผม
อ่าหรือแถวสองแถวสามใช่ไหม
สัวต้มด้วยไอเทมนี้เลยแถว2แถว3ปั๊บ นี่
เฮ้ย
คือจอ 4 นิ้วนะครับระบบ Smooth and Slide เราก็ติดตั้งให้นะครับเป็นไอเทมสำหรับครอบครัวจริงๆโดยแท้ True มาดูตรงนี้ดีกว่าจอของเราเนี่ยทำอะไรได้บ้างนี่เห็นไหม touch screen เหมือนแบบ iPad เลยมี Play Store มี Google Map นะครับผมสามารถ search เข้าไปในนี้ได้แล้วก็หาสถานที่ที่เราจะไปได้นะครับผมเฮ้ยสงสัยสถานที่ที่เราจะไปคือเขาเรียกว่าอะไรนี่ครับผม
อ่าฮะ
Google นะครับสามารถ search หาข้อมูลจากตรงนี้ได้เลยและที่สำคัญนะครับมี YouTube ด้วยและส่วนนี้เขาเรียกว่า
เรียกว่า
Apple CarPlay and Android Auto แบบไร้สาย
แบบไม่ต้องเสียบสายเหรอครับ
ชัวต้อมนะครับผมนี่คือไฮเทคโนโลยีของเรานะครับผมปกติจะเห็นว่าเชื่อมต่อ สาย2สายอันนึงเชื่อมต่อมือถือแล้วก็เสียบเข้าตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะดึงภาพไปที่หน้าจอของเราไม่ต้องแล้วนะครับผมเราแค่เชื่อมต่อบลูทูธปุ๊บภาพจากมือถือเราเด้งเข้าไปเลย
เฮ้ย
เวลาที่เราเปิด Google Map อย่างเงี้ยได้เลย Google Map เด้งขึ้นไปเลยครับผมก็เป็นอีกหนึ่งในแอปพลิเคชันของเรานะครับที่ทำให้ดูไฮโซมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับนี
อ่ืม
ตรงนี้นะครับกล้อง 360 เราไปดูกันปุ๊บ นี่คือภาพแบบเรียลไทม์เลยนะครับดูด้านหลังนี่ดูเทียบข้างซ้ายขวาแบบนี้นะครับผมขนานกันแบบนี้และที่สำคัญ
อืม
ดูไฟล์ย้อนหลังได้ด้วย อย่างตัวนี้ นี่คือไฟล์วิดีโอที่เราทำการเซฟนะครับผมนี่เห็นไหมนี่คือภาพเลยครับ บันทึกให้แบบนี้ 4 ตัว 4 กล้องกันไปเลย ก็
นี่คือแทนที่เราจะมีหน้าหลัง ตอนนี้เรามีซ้ายขวาเพิ่มด้วย
ถูกต้องครับผมเราบันทึกภาพรอบคันแล้วกล้อง 4 ตัวแล้ว จุกๆ นอกจากจอหน้าว่าเทพแล้วนะครับผมตรงนี้ไอเทมมินิที่สำคัญมากในยุคนี้ USB Quick Charge นะครับผมก็ทำให้เราชาร์จแบตเตอรี่มือถือภายในรถได้ไวมากยิ่งขึ้นด้วย เป็นไงบ้างครับกับไอเทมที่เราได้ติดตั้งให้กับเจ้ารถคันนี้นะครับผมและที่สำคัญตรงนี้พลาดไม่ได้เลยครับกับออปชันนี้ ปิ๊ง
เฮ้ย
นี่คือระบบไฟหน้า Welcome Light
อ่า โอเค
ก็กรณีที่เรากดปลดล็อกรถนะครับ ในตอนกลางคืนนะครับผมหรือว่าตอนที่แสงน้อยนะครับ ไฟหน้าเราก็จะเปิดแบบนี้ นี่เพื่อที่จะเห็นวัตถุหรือสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านหน้ารถของเรานะครับ ก่อนที่เราจะออกตัวนั่นเอง ต่อมารุ่นนี้ไฟหน้าเขาเป็นโปรเจคเตอร์ให้เรียบร้อยแล้ว หรือว่าชื่อเต็มเขาคือ projector bi LED
อืม
นี่ ไอ้ส่วนเรื่อง bi เนี่ย ผมไม่รู้มันแปลว่าอะไร
แต่
LED อ่ะรู้จัก
อ๋อ
อันนี้ครับผม ส่วนตรงนี้เป็นไฟ daylight นะครับ หรือว่าไฟ daytime running light นะครับผมไฟส่องสว่างตอนกลางวันนั่นเอง ช่วยในเรื่องของ
อ่า
ความปลอดภัยนะครับ รถคันที่อยู่ด้านหน้าเรานะครับ มองย้อนกระจกถอยหลังกลับมา เห็นว่ารถเราตามหลังอยู่นะครับ ในตอนที่ฝนตกหรือหมอกลงจัดนะครับ
อ่า
ผมก็ทำให้เขาระมัดระวังในการขับขี่โอเคครับผมก็นี่คืออีกหนึ่งคันนะครับ ผมที่เราจะนำไปส่งให้กับ FC ที่บางบัวทองของเราในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับผมทั้งพี่โปรและพี่โรนะครับ ผมก็ รอรับน้องๆคันนี้ด้วยนะครับ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วฝากติดตามผลงานของพวกเรามิตซู JMC ด้วยมีทั้ง TikTok YouTube Facebook นะครับผมหลักๆก็คือเพจ Facebook รองลงมาคือ YouTube TikTok นี่คือไร้สาระเลย ไม่ใช่ TikTok นี่ก็คืออีกมุมหนึ่งในของพวกเราในการทำงานแล้วกันเนาะโอเค ก็ สำหรับค่ำคืนนี้นะผมขอตัวไปก่อนแล้วกันครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ